อ่ะวันนี้มาร่วมงานเป็นไงบ้างคะ
อะไรนะครับผม
สำหรับงานวันนี้เป็นไงคะมาร่วมงาน
งานวันนี้เหรอครับผม
ใช่
ก็ที่จริงก็รู้สึก <laughs> ดีใจดีใจครับผมแล้วก็ประทับใจครับผมเพราะว่าอย่างครอบครัวพีเองเงี้ยเราใช้ Sansiri มาตลอดอยู่แล้วครับผมก็เป็นแบรนด์ที่พีมั่นใจ ด้วยครับแล้วก็ดีใจที่ได้โอกาสมาร่วมงานกับทาง Sansiri ครับ กับแคมเปญนี้นะครับผม YouAreMadeForLife
น้องพีพูดถึงความเป็น you ของน้องพีพีกฤษฏ์สิคะความเป็น you
ก็ถ้าพูดถึงในความเป็นพีใช่ไหมครับผมที่จริงพีว่าทุกๆคนเรามีหลายด้านกันอยู่แล้วอย่างตัวพีเองก็นอกจากในด้านการแสดงเนี้ยเรายังมี part ที่เป็นศิลปินที่แยกออกจากการแสดงอีกอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่าพี่มองว่าทุกคนมีความเป็นตัวเองมีความเป็น you มีความมั่นใจในแบบของตัวเองที่ดีที่สุดแล้วครับ
น้องพีอยากจะแบบว่ามองว่า you ในแบบของตัวเองแบบไหนที่เด่นชัดที่สุดเลยค่ะ
you ในแบบของพี่เหรอครับผม อาจจะ ที่ทุกอุ๊ย ลูกอมค่ะ ก็เหมือนที่ทุกคนเห็นนะครับผมอาจจะเป็นเรื่องของการแต่งตัวมั้งครับที่อาจจะมีความเป็นตัวเองสูงในนั้นครับผม
ฝากแสนสิริวันนี้เลยค่ะงาน
ครับผมยังไงก็อยากฝากแคมเปญ YouAreMadeForLife ของ Sansiri ด้วยนะครับผมเพราะว่าทาง Sansiri เนี่ยเขามองเห็นแล้วว่าหนึ่งคนมีความเป็นปัจเจกบุคคลหลายบุคคลอยู่ในตัวเองครับผมยังไงก็ฝากทาง Sansiri แคมเปญนี้ด้วยนะคะ
เอามาพูดถึงเมื่อกี้พูดถึงเรื่องชุดไปแล้วก็เลยในชุดใน MV
ครับ
หลายคนฮือฮามากว่ายิ่งจะใกล้จบ MV น้อยชิ้นลงเรื่อยๆ เป็นยังไงบ้างกับเรื่อง feedback ชุด
ก็ดีใจนะครับผมที่ทุกคนชอบชุดใน MV กันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทางทีมงานแล้วก็ตัวพีเองตั้งใจกับ MV นี้มากๆอยากให้มันออกมาเป็นมีความเป็นพีมากที่สุดแล้วก็มีความ balance ระหว่างเพลงกับตัวพีให้มากที่สุดอย่างเงี้ยครับ
ช่วยเลือกชุดด้วยไหมคะ
เรื่องอะไรนะครับ
ช่วยเลือกชุดช่วยเลือกชุด
อ๋อที่จริงหลายๆชุดเป็นชุดที่พีเลือกเองอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เพราะว่า fur เราก็เลือกเอง
เฟอร์ก็เลือกเองแล้วก็ที่เป็นอย่างนี้ก็เลือกเองใช่ครับผมโซ่โซ่อะไรอย่างเงี้ยก็เลือกเองครับ
ที่คลาด เออ จริงๆมันเอา inspiration มาจากไหนทีแล้วหรือว่าให้มันออกมาเป็นอย่างเงี้ยชุดนะ
มันต้องมองจากตัวเพลงก่อนนะครับผมว่าที่จริงเราเห็นภาพเป็นอะไรแล้วก็พีได้คุยกับผู้กำกับด้วยว่าที่จริงเขามอง visual ออกมาเป็นแบบไหนเราพยายามเลือกชุดที่มันเป็น mood and tone เดียวกับ environment ที่เราไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยครับที่เราไปถ่าย MV อย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยเป็นขึ้นแท่นเป็นเจ้าพ่อแฟชั่นไปแล้ว
fashionista
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับผมที่จริงชอบในการแต่งตัวมากกว่าเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากใส่อะไรที่เรามั่นใจและมันเป็นตัวเราเพราะว่าสุดท้ายความสุขมันอยู่ที่เราครับ
ถ้าแบบคุยเรื่องแบบการถ่าย MV ต่างๆออกมาแล้วมันก็มีหลายช็อตที่มันยังฮือฮาอะไรเงี้ยคุยกับพี่โบยังไงบ้างคะ
ก็มีโอกาสได้เจอเขางานหนึ่งก็ถามเขาว่าแบบเออเป็นไงโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
สีหน้าเขาสีหน้าตอนเขาเราพูดเราถามไปสีหน้าเขาเป็นไง
เขากัดฟันไหม
ไม่เขาไม่กัดฟังเขาก็แบบว่าน่ารักดีก็ไม่คิดว่ามันจะมาเบอร์นี้อะไรอย่างเงี้ย
เขาฮือฮาซีนไหนสุด
เออ
เขาฮือฮาซีนไหนสุดเท่าที่ดูเขาสัมภาษณ์มา เราทำกันบ้านนะ
เออ
ก็เท่าที่ดูเขาสัมภาษณ์มาเขาน่าจะชอบซีนที่เป็นเหมือนพีนั่งบนตัวพี่อาเลส เออครับผม
เออ แสดงว่าถ้า MV หน้าไปเนี่ยคือมันขึ้นหลังเสือแล้วมันลงไม่ได้แล้วนะมันก็ต้องยิ่งกว่าเดิมเรากดดันมะทั้งเพลงเอ่ยทั้งชุด
ก็พี่กดดันหนูอยู่เนี่ย
ทั้งเพลงเอ่ยทั้งชุดเอ่ยและทั้งพระเอก MV เอ่ยพี่กดดันมะ
กดดันครับกดดันอยู่แล้วครับผมเพราะว่าทุกๆงานของพีพีอยากทำมันออกมาให้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปอะไรเงี้ยครับผมพอตัวนี้มันก็เป็นการ set standard ใหม่ของเราแล้วอะไรเงี้ยครับผมอันหน้าก็อยากจะให้มันดีกว่า
อืม
อ่ะพี่ขอถามเรื่องรับปริญญานิดนึงเนาะ
ครับ
วันพฤหัส วันพฤหัสนี้แล้วเตรียมตัวยังไงบ้างเพราะว่ารอบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันหลายๆอย่าง
ครับผม
สี่ไม่ถูก
ก็ที่จริงมีการแจ้งเรื่องตารางอะไรต่างๆไปใน โซเชียลมีเดียของทางนาดาวบางกอกครับผมก็สามารถไปดูข้อมูลตรงนั้นได้ครับ
อะไรนะ ไปต่อ ต่อต่อต่อ
ไม่ก็คือ detail ต่างๆเรื่องงานรับปริญญาครับผมก็ได้แจ้งไปในโซเชียลมีเดียของทางนาดาวบางกอกแล้วครับผมก็สามารถไปติดตามแล้วก็ดูรายละเอียดได้ในนั้น
จะมีแบบแฟนคลับสามารถตามไปได้ไหมคะหรือว่ายังไง
ที่จริงมีการนัดรวมเวลาของรอบแฟนคลับไปแล้วครับผมทุกคนจะได้มาพร้อมๆกันทีเดียวเลย แล้วก็พยายามเลือกช่วงที่มันเป็นเย็นๆด้วยครับเพราะว่าเราจะได้แบบเขาจะได้ไม่ร้อนกันด้วย
ลุ้นของเซอร์ไพรส์จากบิวกิ้นไหมคะ
อะไรนะครับ
ลุ้นของเซอร์ไพรส์จากบิวกิ้นไหมคะ
ก็ต้องรอดูวันนั้นนะ
แอบเปรยๆไว้ว่าแบบอยากได้อะไรเป็นพิเศษ
ก็มีแบบว่า พูดผ่านคนนู้นคนนี้ไปบ้าง
อาทิเช่น
ย้ำชัดอีกสักทีหนึ่ง
อาทิเช่นพูดอะไรไปบ้าง
อะไรนะครับ พูดผ่านผู้จัดการเขาบ้างผู้จัดการเราบ้าง
ผ่านสื่อ
ผ่านสื่อตรงนี้ด้วยหนึ่ง
เออ
ย้ำอีกสักทีหนึ่งซิว่าแบบว่าแบบอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยอยากได้อะไร
อะไรนะครับ ไม่ต้องอยากได้อะไรหรอกครับรู้สึกว่าเขาแค่มาเราก็สบายใจแล้วเราก็ดีใจแล้ว
เออ แสดงว่าเขาก็ต้องรู้ว่าเราอยากได้อะไร
เขาน่าจะรู้มั้ง
เขาน่าจะรู้
จิ้มไปแล้วเนาะของอ่ะจิ้มของไปแล้วเนาะ
เออ
อะไรนะครับ
จิ้มของไปแล้วยัง
เดี๋ยวจิ้มไปใหม่อีกรอบก็ได้ครับ
พี่ถามถึงในรายการหน่อยที่รายการเรายืนยันกับพี่หนุ่มว่าเราโสด
ครับ
แต่คนรู้สึกว่าโสดจริงเหรอ
ก็โสดหนูอยู่กับใครอ่ะ
แสดงนี้พี่ก็ไม่โสดสิเพราะพี่อยู่กันเยอะเลยเนี่ย
โสดครับโสด
อันนี้คือพูดเต็มปากเลยว่าโสด
เต็มปาก
ถอดของไปคือแล้วพูดโสด
โสดหรือสดครับ
กับเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยเรามองยังไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
กับเรื่องความรักเรามองยังไงบ้างคะ
ความรักเหรอครับ รักคือการให้คนที่รักไป นี่ร้องเพลง
เออแล้วตอนนี้มีคนที่เขารับไปแล้วหรือยัง
อะไรนะครับ
ตอนนี้มีคนที่เขารับไปแล้วหรือยัง
ก็มีครับคุณพ่อคุณแม่เขาก็รับความรักจากพี่ทุกวันอยู่แล้ว
อุ้ยดาราดาราเนอะ
อะไรนะครับ
ตอบดาราดารา
ก็นี่กับคำถามดาราไง
เออพี่ถามสุดท้ายแล้วสัญญากับนาดาวเพราะบิวกิ้นเขาตอบไปแล้วเราสัญญากับนาดาวเหลือยังไงบ้าง
ก็สัญญากับทางนาดาวใช่ไหมครับผมก็ที่จริงยังอยู่ที่บริษัทนาดาวบางกอกเหมือนเดิมครับก็ได้คุย detail อะไรต่างๆกับทางผู้ใหญ่ไปเรียบร้อยแล้วครับ
ก็คือเพิ่งตอบไป
ใช่ครับ
อืมโอเคครับ
พี่ฝากผลงานด้วยค่ะ
ครับผมยังไงก็ฝากMV เพลง I Do It How You Like It แล้วกันนะครับผมก็ปล่อยไปแล้วไปดูได้ที่YouTube Channel Nadao Music นะครับผมแล้วก็รับฟังได้ที่ streaming ทุกช่องทางนะครับ แล้วก็มีงานคอนเสิร์ตนะครับ The Last Twilight นะครับผมเป็นการจบโปรเจกต์ BKTP Project นะครับผมก็ฝากคนติดตามด้วยนะครับ
อันนี้ fan meet หมดยังอ่ะ
เนี่ยครับ BKTP ไอตัวเนี้ยแหละครับผมเป็น Last Twilight เป็นคอนเสิร์ตครับผมจัดที่จุฬา
ที่เดินสายทั่วประเทศน่ะนะ
อะไรนะครับ
ที่เดินสายทั่วประเทศน่ะนะ
fansign จบไปแล้วครับผมอันนี้เป็น fan meeting ครับ
โอเคครับ